รุ่นแรกราคานี้ที่เพชรสั้นกว่าที่อื่นโดนสี่ถึงห้าหมื่นแน่นอน
แล้วพอขีดด้วยไม่ได้ไม่ถ้าบอกพอขีดนี่ใส่อุตลุดอ่ะ
ยอดนิยมเลย
โอ้นี่
วัดพระศรีอานเป็นวัด ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากๆ
ก็เราก็อยากจะไปเกิดอายุพระศรีอานกันทั้งนั้นครับ
ใช่
นี่
คนโบราณมักจะบอกมีเหรียญนี้จะไม่อดไม่ยากครับอ่า โอ้โหสวยพี่สามารถบอกสวยมากๆงานปีเดียวกับหลวงพ่ออะไรบ้างครับ
พอกันไม่ยาก
เนี่ยนะพี่
อ่า
โอ้โห
นะครับ
แบ่งเท่าไรอาจารย์
เพราะกงเขาสมอคอน
พี่ป่ออยู่ไม่พลาดแน่รายการนี้
ต้องบอกว่าเหรียญนี้
โอ้โห
สองสี่หกแปดแล้วสวยแบบนี้อ่ะไปเริ่ม
ประมูลนะครับรายการนี้สองสี่หกแปดพี่ โอ้เก้าสิบเก้าปีพอดีมาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
เป็นยังไงครับเพื่อนๆต้องบอกว่าการที่คุณจะได้เก็บเหรียญร้อยกี่เกือบร้อยปีที่และสภาพสมบูรณ์โอกาสนี้ไม่ได้มีมาทุกวันครับ
มาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับแชมป์เลยครับองค์นี้เก็บแบบนี้องค์เดียวจบเลยอ่ามาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแล้วสวัสดีพี่โฟนด้วยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายสวยก็ไล่เถอะเดิมๆทรงคุณค่าครับอ่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับเก็บยังไงให้ได้สวยขนาดนี้
ต้องบอกว่าพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวครับเก็บสวยชนะ
เหรียญนี้ห้าหมื่นก็ไม่แพงครับถือว่าสวยมาก
ต้องบอกว่าเรามีตั้งแต่หกแปดตั้งแต่หกหก หกแปดหกหกนี่คือก่อนเจ็ดศูนย์ในยุคต้น
อื
มีเจ็ดกว่ามีแปดกว่ามีเก้ากว่า
ม โอ้โห มาที่ สองหมื่นสองพัน บาทมาที่ สองหมื่นสามพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทที่พี่มีนครับ มาที่พี่มีนนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทราคาสุดท้ายแกะบล็อกสดได้คุ้มมากครับสวยงาม อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทครับ เหรียญเก่ายังไงก็นิยมครับหาสวยหายากสุดแล้ว โอ้โห
เหลือยี่สิบกว่าวินาที พระแบบนี้คุณ ต้องคิดว่าคุณจะเก็บอะไร
โอ้โหพี่
พระเก่า ยอดนิยม ที่สวยอ่ะ มันมีไม่เท่ากันทุกองค์ ผมบอกเลยนะ เออ แล้วเหรียญยอดนิยมวงการเนี่ยคุณน่ะกลัวแต่เก๊แล้วเวลามีแท้และสวยมา
มาที่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยมาที่สองหมื่นห้าพันหกร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
วันนี้นอนเร็วแน่
มาที่สองหมื่นห้าพันหกร้อยบาทพี่โอ้โหสวยแชมเปี้ยนโลกอยู่ที่สองหมื่นห้าพันหกร้อยบาทมาที่สองหมื่นหกพันบาทที่พี่มินมาที่สองหมื่นหกพันบาทที่พี่มินครับราคาสุดท้าย
วันนี้นอนเร็วแน่ ถ้าสองหมื่นกว่าบาทกับเหรียญวัดไลปีหกแปด
อยู่ที่สองหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ งดงามมากเหรียญนี้ มาที่สองหมื่นหกพันบาทมาที่สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทที่พี่มานะชัยปิด ไปแล้ว
นอนเร็วแน่ๆวันนี้
ปิดไปที่พี่มานะชัยนะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทพี่ทีไม่ทันพี่มีนไม่ทันครับรายการนี
วันนี้น่าจะได้นอนเร็ว
้ โอ้โห พอเปิ้ลรุ่นแรกสวยจัง ส่องพอเปิ้ลครับอาจารย์ รอด้วยคนครับพอเปิ้ล
ไม่กล้าถอดออกจากซอง
สวยจัด
เพราะว่าสวยมาก
โอ้เรียนนี้
รุ่นแรกพ่อเปิ่น ปล่อยให้ท่านตกก่อนแล้วค่อยจับที่ขอบเหรียญ
อ๋อ โอ้โห
นะต้องบอกว่าเหรียญยอดนิยมเหรียญเกจิที่คุณเชื่อในอานุภาพ นี่พิธีไหว้ครูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ นี่ยันของท่านพระท่านยิงไม่ออก
สุดยอดเหรียญแห่งปีครับโอ้โห
โด่งดังมาช้านาน
คนช้อนเก็บเยอะมากเหรียญรุ่นนี้อ่า หาแทบไม่เจอแล้วสมัยก่อนเป็นแสนนะ
เราไม่เจอสวยไง
ใช่
อ่าเราไม่เจอสวยไงนี่
เหรียญที่อยู่กับคนมีกระตังเยอะมากครับเพราะเปิ้ลบางพระรุ่นแรก
อันนี้สวย เอานะพอเปิดหมดแล้วเราจึงต้องมาใช้เกจิอื่นกัน
รุ่นแรกประสบการณ์ทรงคุณค่าครับ พอเปิดรุ่นแรกหายากพี่แฮปปี้ดีใจ โอ้โหประสบการณ์เยอะสุดแล้วครับเหรียญรุ่นนี้ เปิดแรกมาเวลาเดินพี่พอเปิดบางพระรุ่นแรกปีหนึ่งเก้าใช่ไหมพี่ มาแล้วครับเปิดแรกสองหมื่นบาทเวลาเดินแล้วสวัสดีจากเลดดิ้งสวัสดีครับพี่มงคล
ขอบคุณครับ
หมื่นห้าไม่ทันนะพี่มาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่สองหมื่นบาทแล้ว
เห็นไหมฮะพอเปิดมีใครไม่รู้จักมั่งรู้จักกันทั้งประเทศ
มาที่สองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
ผมใครที่ไม่ได้ประมูลนะคุณพิมพ์เรื่องราวเหรียญพ่อเปิดรุ่นแรกปีหนึ่งเก้าเป็นคนรู้จัก
มาที่สองหมื่นสองพันบาทมาที่สองหมื่นสามพันห้าร้อยมาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
นี่พี่จารุพันธ์บอกหัดเล่นก็เห็นเหรียญเพราะเปิดแล้ว
โอ้โหยอดนิยมจริงนี่ มาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทมาที่สองหมื่นหกพันห้าร้อยที่พี่กันครับมาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้าย
เอาจริงๆนะที่ถูกกับเต่าปลดหนี้ปีสามหกนะ
โอ้โห
ถ้าเทียบเหรียญพ่อเปิ่นกับเต่ารุ่นแรกสมัยก่อนเหรียญพ่อเปิ่นแพงกว่านะแล้วเหรียญพ่อเปิ่นไม่เคยลดคุณค่าไม่เคยลดคุณค่าแต่ไม่มีพระให้สะสมกันแล้วเพราะขั้นดังมานานคนเก็บจนหมด
ใช่ ประกวด
นี่คือตัวอย่างของเก็บให้สุดต้องหยุดที่รุ่นแรกของสายพ่อเปิ่น
อยู่ที่สองหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
นี่แล้วผิวเดิมๆผิวน้ำมันก๊าซแบบนี้คือผมคัดเฉพาะสวยให้
แท้มีหน้ามีตาสวยคมชัดลึกรุ่นแรกดีเสมอจึงมีรุ่นต่อมา
เก็บสวยแล้วชนะเพราะเปิ่นโอ้โห
โอ้พี่เก็บสวยเก็บเนียนแล้วจบเลยผมเพิ่งเคยเห็นครับสวยขนาดนี้ประสบการณ์มากมายหนึ่งเก้าพอเปิ้ล
ไม่กล้าจับหน้าเหรียญ
มาที่สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยมาที่สามหมื่นบาทมาที่สามหมื่นสามร้อยบาทที่พี่มิงครับมาที่สามหมื่นสามร้อยบาทครับห้าหมื่นไม่แพงสวยขนาดนี้
เห็นไหม คนกลัวแต่โดนเก๊เพราะเก๊เต็มบ้านเต็มเมืองแท้และสวยทั้งหมดไปนานแล้ว
โอ้โห โอ้โห
แล้วดูราคาที่ใส่อยู่ดิ
ราคานี้ยังเช่าในกลุ่มไม่ได้เลยมาที่สามหมื่นเก้าร้อยบาทมาที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทลูกศิษย์พอเปิลทั่วประเทศอยู่ที่พี่บอยสวนอาหารชลทานครับปิดไปแล้
โอ้พี่บอยนี่พี่บอยเมื่อไหร่จัดบอลนี่ผมสั่ง
ว
ผู้จัดการทีมผมไว้แล้วนะไว้ส่งออโต้ผมจะไปกินนะปลาต้มยำ
ล็อกอัตโนมัติ
เสียตามเมื่อไหร่จัดบอลเนี่ยนะจะเป็นบอลลีกเรือบอลนะทัวร์นาเมนต์เนี่ยใส่ชื่อทีมสันขวานไว้เลยนะ
จัดไปครับพี่ สุดจริง
นี่ถ้าวันนั้นไม่ดูไลฟ์สดไม่รู้แล้วติดคลองชลประทาน
นวะเป็นแสนพิทักษ์ช้างซ่อม
ผมขอซื้อนวะไว้เหรียญหนึ่งเขายังไม่ยอมขายผมเลย
โอ้พี่ใครไปขายชั่วโมงนี้
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่านะ เก็บยังไงก็ไม่แพ้
อืม อ่าพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรียินดีด้วยครับพี่บอยพี่บอยเก็บสวยอยู่แล้วมีอีกเหรียญไหมครับอาจารย์ ปองอ้อยเมื่อกี้แวบๆโอ้โห โอ้ เหรียญเลี่ยมทองข้างบนหลวงพ่ออะไรครับ
เก็บยังไงก็ไม่มีทางแพ้ผมบอกให้ฮะ
สวยจริงนี่ เปิด
และผมไม่ได้บอกด้วยว่าในบล็อกนิยมคือพอขีด
อื
นี่ไม่ได้ส่องด้วยนะ
ม โอ้โห ตายตายตายราคานี้
นี่บล็อกพอขีด
ใครมีเงินชั่วโมงนี้ช้อนเก็บได้เลยครับเพราะเปิ้ลบางพระหายากแล้ว
อยากจะช้อนก็ไม่ใช่ว่าจะมีให้ช้อน
จริงพี่ หาสวยยากมากเพราะเปิ้ล
เอออยากจะช้อนก็ไม่ใช่ว่าจะมีให้ช้อน
รุ่นแรกราคานี้ที่เพชรสันกว่าที่อื่นโดนสี่ถึงห้าหมื่นแน่นอน
แล้วพอขีดด้วยไม่ได้ไม่ถ้าบอกพอขีดนี่ใส่อุตลุดอ่ะ
โอ้โห
ไม่กล้าแตะเหรียญใส่ซองก่อน
พี่ โอ้โห
นี่ ผมจัดให้ยอดนิยมเลยผมจะบอกให้ ปู่โต๊ะ
โอ้ย โอ้โห เท่าไหร่พี่เหรียญนี้
นี่ปู่โต๊ะ
โอ้โห
เอาไปใช้กัน
เท่าไหร่ครับพี่
ต้องแพงนี่ปู่โต๊ะอ่ะ
โอ้ยต้องเป็นหมื่นเด้
เออ
อ่า
ได้
เท่าไหร่
อ่ะเอาไปสามพันแปด
โอ้ลูกพี่ หักมุมจัด
เอาไว้เข็ด
เอาสามพันแปดพี่ปูโต๊ะ
หาพระดีๆมาให้ครอบครัวเราเก็บกันให้เข็ด
อ่า หันข้างปีหนึ่งสองอ่าเป็นหมื่นครับเหรียญรุ่นนี้ ปิดแล้วตามด้วยสามพันแปดนะครับรายการนี้โอ้โหพี่ยอดนิยม
แล้วสามพันแปดช้าที่ไข่ปลาขึ้นด้วย
ไข่ปลาขึ้นนะพี่นะโอ้โห ไข่ปลาขึ้นแล้วด้วยไม่ทันนะครับโอ้เขาเพิ่งฮักแสดงว่าเพิ่งได้ยินเนี่ยดีเลยมาก
เพิ่งได้ยินดีเลยมาก
ใช่ อ่าเอาสามพันแปดพี่ถ้าพี่ท่านไหนรับพิมพ์ปิดแล้วตามที่สามพันแปดร้อยปิดสามพันแปดร้อยเห็นไหมดีเลย
ดีเลย
อ่าพี่ชุมพลปิดสามพันแปดขอบคุณครับอ่า
ปู่โต๊ะ
โอ้โหพี่พี่ปิดกันตามกันมาเต็มไม่ทันพี่เป็นพี่ชุมพลได้ นะครับถ้าดีเลยมากๆเนี่ย กดออกแล้วเข้าใหม่นะพี่
ออกแล้วเข้าใหม่
ใช่
ปู่ทวดเห็นแวบๆ
โอ้โหเนี่ยสวย สวยดิพี่ สวยเลยดิ อาจารย์แบ่งปันจริงๆ
สุมกอ
รอดูหน้าพระหลักแสนวันนี้ครับได้ครับเดี๋ยวได้ดูแน่นอนพี่
สุมกอสวยๆ
โอ้โห
สุมกอปู่ทวดสวยๆ
แต่ก่อนพี่เล่นกันประมาณเท่าไหร่ สมัยก่อน ถุงก่อนนะพี่
สุมกอมันหายากสมัยก่อนก็สองหมื่น
สองหมื่นอ๋อโอ้โห
แต่ปู่ทวดก็ไม่เคยลงอยู่แล้ว
อ่าโอ้โห ซุ้มกอองค์นี้เดิมๆเลย ยอดนิยมใส่หลวงปู่ทวดครับโอ้โห
เอาว่าปู่ทวดเป็นพระที่ไม่เคยลด
ปิดเท่าไหร่ครับองค์นี้ โอ้ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ดจริงพี่ โอ้สวย
ฮะ
น้ำลายไหลเลยพี่บูพิษโลกน้ำลายไหลเลย
ไหลไหม
ไหลเลย เดิมดูง่ายมากๆครับน้องแชร์เมืองการ
เก็บให้ได้ยอดนิยมเก็บให้ได้สวยคุณไม่มีทางแพ้
อย่างจี๊ดเลยองค์นี้ต้องเลี่ยมทองเท่านั้นครับสวยขนาดนี้
สองนาที
มานะครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว สองนาทีนะพี่รายการนี้ ยอดนิยมของหลวงปู่ทวดครับรุ่นนี
เอานะเก็บอะไรเก็บให้ได้ยอดนิยมไม่มีทางแพ้
้
ผมคัดเฉพาะยอดนิยมให้แฟนเพจผมเท่านั้น
มาที่หนึ่งหมื่นบาทมาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทที่น้องแชร์เมืองการครับมาที่น้องแชร์เมืองการหนึ่งหมื่นสองพันบาทราคาสุดท้าย
ไม่มีใครทนไหว
โอ้โหใครจะไปทนไหวพี่
เก็บปู่ทวดรุ่นยอดนิยมให้ได้สวยอะไม่ค่อยได้เห็นสวยกันแล้ว
มีเงินสามหมื่นยังหาสวยเท่านี้ไม่ได้เลยครับอาจารย์ ลมดำตรงยุคแท้ดูง่ายยอดนิยมตลอดกาลหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดสุดยอดพระแคล้วคลาดตัวจริงครับพระนิรันตรายอันดับหนึ่งเมืองไทย มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย อาจารย์มีพระ ทองคำไหมครับวันนี้ มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่ทีมนะครับณรงค์ใหญ่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทราคาสุดท้ายน้องชายเมืองการบอกสุดยอดพระนิรันตราย
ต้องบอกว่าซุ้มกอปู่ทวดเนี่ยคุณสภาพเนี้ยซื้อได้ต่ำกว่าสองหมื่นสองหมื่นห้าเป็นไปไม่ได้ impossible
เลี่ยมกรอบหนาๆซุ้มใหญ่ๆใช้ได้เลย
ตายตายแล้วถ้าซุ้มกอปู่ทวดศูนย์แปดราคานี่ถูกกับกระเต่าสุขใจโน่
มาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ไม่ขาย
โอ้โห อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพี่ โอ้โหสวยๆแบบนี้สามหมื่นไม่แพง
ฟังผมนะเก็บให้ได้ยอดนิยมแล้วเก็บให้ได้พระสวยคุณไม่มีทางแพ้
มาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับโอ้โหพี่
ผมจะบอกให้นะ
อยู่ที่หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
คนที่เก็บพระและประสบความสำเร็จเขาเก็บพระแบบไหน คนที่เก็บพระและประสบความสำเร็จเขาเก็บพระแบบไหน แล้วผมบอกคุณเลยว่าเหรียญหลวงปู่ทวดเมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจดีพระหลวงปู่ทวดเป็นพระที่ราคาขยับก่อน เพราะคนในประเทศและนอกประเทศรู้จักหลวงปู่ทวดมากกว่า หลวงพ่ออื่นๆ
โอ้โห ปิดไปที่พี่สากรนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทถ้วน อย่าลืมนะครับอาจารย์พระทองคำ
ผมต้อง เอา
พระจิตครับ
หา
พระจิต
เอานี่ดีกว่านางกวักดีกว่า เพราะจิตสัตนาใช่ไหม
ไปแล้ว
ไอ้เจ้าแบงค์บอกว่าไปแล้ว
พี่อนิจจังอันนี้อนิจจังไม่ จัดพระแบบนี้แฟนเพจรักอาจารย์โอ๊ตตายเลยพี่ดุสิตแก้ววานิช นางกวักแบ่งเท่าไรครับ
ฉัน ฉันต้องเจ็บปวดเท่าไหร่เพื่อแลกกับความรักของเธอ ฉันต้องอดทนขนาดไหนเพื่ออยากให้เธอรัก
โอ้โห งามครับองค์นี
อ่ะนี่
้
อะไรที่ได้ไปแล้วธุรกิจเราจะค้าขายดิบค้าขายดี
ศิลปะเดียวกับปูสุกปากของมะขามเท้าเลย
ครับอ่าเพราะอิ่มเนี่ยที่เราเจอกันอะแบบปลายไม้ปลายปูนเนี่ยหล่อประกบ
อ๋อ
อันนั้นก็ยังหลายตังค์
ใช่
ถ้ายุคต้นต้องปั้นแปะ นี่ทีละเส้นทีละองค์แบบนี้
ใช่
แล้วนาทีเดียวเลยเอา
นาทีเดียวพี่รายการนี้
เดี๋ยวผมใช้คำพิมพ์ดีกว่า เพราะว่าเวลาพูดเนี่ยมันดีเลย นาทีเดียวเนี่ยต้องพิมพ์เป็นคำไว้ก่อน
ได้
เออนะเพราะเวลาพูดเนี่ยมันดีเลยไง
ได้
อ่านาทีเดียวอ่ะแล้วก็พิมพ์คำว่า เริ่ม
เริ่มเปิดแรกมาเวลาเดินครับรายการนี้ มาแล้วครับ สามพัน บาทเวลาเดินแล้วมีอิ่มไหมมีอดแบบนี้เป็นหมื่นอยู่ที่ สามพัน บาทครับเปิดแรกครับ อาจารย์โอ๊ตคือศิลปินท่านหนึ่งออกรายการทีวีอีกเมื่อไหร่ครับ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ไปออกรายการแล้วพี่
รู้หน้าไม่รู้ใครเป็นรายการเกมโชว์
มาที่สาม สามพันบาทครับมาที่ สี่พัน บาทครับราคาสุดท้ายนาทีเดียวนะพี่ กดนาฬิกา
อ่ะนี่
มาที่ สี่พัน บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าไปถามอาจารย์เลขวัดหนองทรายดิ บ่าไปถามรายการนะคุณหนุ่มคงกระพันสิ นี่แล้วเราเจอนางกวักพ่ออิ่มเราเจอแต่ยุคปลายยุคปลายก็หลายหลายพันนะถ้ายุคต้นแบบนี้ปั้นทีละองค์เนี่ยมีไม่กี่องค์แล้วไม่ซ้ำกันเพราะปั้นทีละองค์ไม่มีเหมือนกันไม่มีเท่ากัน
กำลังมาครับพ่ออิ่มมาที่ สี่พัน บาทครับมาที่ สี่พันห้าร้อย บาทมาที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
ขอบคุณครับพี่สมคิด
โอ้โหอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทครับราคาสุดท้ายพี่แท้สวยเด็ดช่ำบุญตาจริงๆเลยดูง่ายจริงครับพ่ออิ่มองค์นี้ โอ้โห ยุคต้นต้องแบบนี้เท่านั้น
เท่าไหร่นะ
สี่พันแปด พี่
ใจร้ายนะใจร้ายใจร้ายกันมาก
โอ้โหพี่หนังกวักพออิ่ม สี่พันแปด ครับที่พี่มานะชัยเก็บแบบนี้ไม่เสียดายเงินคุ้มค่ามากต่อไปก็หาไม่เจอแล้วครับนางกวักพออิ่ม
อย่าไปโทษใครโทษตัวเราที่ไม่เขียนราคาใส่มือ
อยู่ในคอเซียนพระเยอะที่สุดครับนางกวักปู่อิ่ม
เอาว่ายุคต้นไม่เจอเอา
อ่าอยู่ที่ สี่พันแปด ที่พี่มานะชัยนะครับราคาสุดท้ายโอ้โห
ถ้าให้ไปราคานี้ต่อไปนี่ซื้อเพราะอิ่มมาลงไลฟ์ไม่ได้แล้ว
ปิด ไปแล้วปิดไปที่พี่มานะชัยนะครับ สี่พันแปดร้อย บาททวนส่งคุณค่าจริงๆครับ
พี่มานะชัยเอาไปคุยไปโม้ได้เลยนะว่าแบบเนี้ยปั้นทีละองค์ไม่มีเหมือนกันไม่มีขนาดเท่ากัน
สมเด็จทันยุคอาจารย์
นี่ไม่มีขนาดเท่ากัน นี่เพราะอันเนี้ยปั้นทีละองค์
นี่พระใครนะพี่สวยๆ
นี่ อันนี้ต้องหยิบมา โชว์ก่อน รักอาจารย์โอ๊ตที่สุด นี่พี่วรรณชัยเลี่ยมทองแขวนได้เลยจริงๆยุคต้นน่ะเราเจอแต่ยุคปลาย พระเครื่องอ่ะ อะไรที่ผมแบ่งได้อ่ะผมไม่ซีเรียสหรอกครับเพราะว่า นะ เอาจริงเมื่อกี้ขาดทุนสองร้อยนะ
ใช่
แต่ไม่ต้องเติมให้ผมเงินสองร้อยนี่ ไม่สำคัญไม่ต้องมาเติมให้แต่บอกจะบอกว่า เนี่ยเก็บแบบเนี้ย คุยได้ รู้เรื่องราวเห็นเห็นพระองค์นี้กี่ครั้งก็มีค่ามีความสุข คุยแข่งกับเพื่อนก็ นะ เพื่อนก็มีเหมือนเราไม่ได้
อืม
อันนี้
เท่าไรครับอาจา
อันนี้ที่ไหน
รย์ ที่ไหนครับพี่พี่ เนื้ออะไรแบบนี้
ถูกครับอันนี้ศิลละ
ปุ๊กสั่งกระจายเข้างู
อ่าอันนี้เป็นพระสังฆจายยุคทวา
อ๋อ
ตรงประเด็น
เนื้อจัด
ว่าเพราะอะไรเพราะเมืองกาญมีตะกั่ว
มีตะกั่วใช่
นี่ตรงประเด็น
อืม
อ่าเจอแต่เนื้อดินใช่ไหม
โอ้ ใช่
อันนี้เจอตะกั่ว
เก้ากึกเลย
อ่า
เทหน้าเดียวเหมือนผาทากระดานเลยครับ
ใช่
เข่างู
คือเราไม่ต้องนับเราเรานับไปเป็นทวาดีกว่า ขึ้นทั้งพระแท่น
อืม
ทั้งภาคตะวันตกอ่ะทั้งเส้นลุ่มน้ำแม่กลองอ่ะ
ใช่
นี่ก็เจอทั้งพระแท่นทั้งเขางูทั้งยายแถม
อืม
นี่สนิมแดงขึ้นแล้ว
โอ้โห มีลงหนังสือพระเครื่องเมืองราช แบ่งเท่าไรครับองค์นี้
อันเนี้ยไม่เคยลงหนังสือเล่มไหนเลย
อืม
ที่ลงอ่ะมีแต่เนื้อดิน
อืม
อันเนี้ยเป็นตะกั่ว
ตะกั่วหายาก เก้าจริงอาจารย์องค์นี้
ถ้าเห็นอันเนี้ยนึกถึงท่ากระดานใหม่อีจาง
อืม กึกเลย
องค์แรกในวงการที่เจอ
แบ่งแบ่งแบ่งอาจารย์
องค์แรกในวงการที่เจอ
อือ โอ
นี่
้
ยัง เอาไว้ให้คนมาดูย้อนหลังแล้วไปหามาแข่งกับผมหาไม่ได้หรอกท้าเลยหาไม่ได้หรอก
ใช่